ครับ คลิปนี้นะครับ ก็มาดูการใส่บาตรกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ พระมาแล้วนะครับนี่นะครับ พระมาแล้วนะครับ อ่าก็มีตอนเช้านี้นะครับ ก็มีสา นะครับ ผมสาววินเทจมาใส่บาตรด้วยนะครับ สาววินเทจก็มารอใส่บาตรแต่เช้าเลยนะครับ นี่นะครับ สาววินเทจนะครับ ตอนนี้ก็ มาทักทาย นะครับผม ก็สวัสดีนะครับ แล้วก็ ต้นฮักกกอกก็จะพามาดู การใส่บาตรกันนะครับมามีพี่ป้านาอายูทูบเบอร์มาใส่บาตรกันด้วยนะครับ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาววินเทจ พี่แอนแฟมิลี่นะครับ รวมถึงพี่เฟื่องบุญชูนะครับ พี่เฟื่องบุญชูและ ลุงเต่าทองก็มาด้วยนะครับ ลุงเต่าทองนะครับนี่นะครับ ลุงเต่าทองนะครับ ยืนออกกำลังกายอยู่นะครับนี่นะครับ หันซ้ายหันขวาอยู่นะครับ เตรียมตัวที่จะใส่บาตรกันนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวใส่บาตรก่อนครับ
นี่นะครับ พระมาพระกำลังเดินมานะครับ ตอนนี้นะครับนี่นะครับ พระกำลังเดินมานะครับ แล้วตาชาญก็ขับรถตามหลังมานะครับ นี่นะครับ พระเดินมาแล้วนะครับ พระเดินมาถึงบ้านยายอุ่นแล้วนะครับอ่าหน้าบ้านยายอุ่นนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับอ้าวพ่อผู้ใหญ่มาทำอะไรเอ่ยนะครับ อ่า พ่อผู้ใหญ่เอ้ยถอยรถเข้าบ้านทำอะไรนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ พ่อผู้ใหญ่ก็ ถอยรถเข้าบ้านอยู่ นะครับเอาอะไรมาลงนะครับ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้มาหอม นี่เขาเตรียมเรียบร้อย
เลือกซื้อ
เอาโจ้เปิดให้แม่ผู้ใหญ่ดิ
นี่นะครับ
อันนี้เรายังไม่ได้อ่านั่นนะยังไม่ได้เสียบดอกไม้
เอาถาดผลไม้เอามาไปใส่ ใส่ถาดผลไม้นะมา
เดี๋ยวเราไปซ่อน
นี่นะครับ
เออเฮาเฮาตั้งไว้สักก้อนแล้วยังฝู แล้วยังจัด
อืม นะครับก็ไป ใส่บาตรกันนะครับไปเดี๋ยวมาใส่บาตรกันนะครับ ป้าป้าสวัสดีครับนี่นะครับ
ที่ แบบอะไรนะที่ป้าจดไว้ให้มันมีอยู่ชื่อนะ แล้วก็ขันหมักเบงที่เป็นขันห้าน่ะคู่นั้นคู่เล็ก
นะครับนะครับเดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วผล ผลไม้ผลไม้ ผลไม้จ้ะ
อืม
ป้าได้ครบแล้วผลไม้น่ะ ฮะ ได้แล้วผลไม้
มองซื้อมาอยู่
โอเค มันก็เอาไว้สักอยู่นี่
ครับสวัสดีครับ เหยียบได้แล้ว
อยากได้
อ่า
ได้แล้ว
นะครับพระก็มาแล้วนะครับพระมาแล้วนะครับ อ่า
ใส่หน้าบ้าน
นี่ครับ อ่าป้าป้าก็เตรียมใส่บาตรด้วยนะครับป้าเตรียมใส่บาตรด้วยนะครับ อ่านะครับป้าใส่บาตรแล้วนะครับ
นี่นะคะ อันนี้ก็คือเอ่อสิริมงคลนะคะ แต่ตัวนะคะน้องเอ็มสวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาพระใส่บาตรแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นการตัด
ป้าใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับป้าใส่บาตรแล้วนะครับ
แต่งจากด้านในนะ สวยงามนะคะ
เพื่อนกลับภาคเหนือครับ
ฮะ
กลับเหนือกลับลำพูน
อาร์ตเลย
บ้านนี่เมียเพิ่นอยู่ลำพูน
โอ้
พาเมียกลับบ้าน
บ่ คือว่าคือว่าเป็นตัวคนนี้ว่า
เพิ่นอยู่บน
นี่ครับ พอกลับแล้วนะครับกลับแล้วนะครับนี่นะครับ นะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับแล้วก็ครับผมแล้วก็ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ